เออตอนนี้ ยังรู้สึก ชอบฉันอยู่ปะ
ชอบครับ
แล้วไม่ไม่คิดบ้างเหรอว่าแบบ อาจจะ เข้าใจผิดอะไรแบบเนี้ย เออแต่ก็ไม่เคยถามเลยนะว่าทำไมถามได้ปะ
ได้ครับ เพราะว่าหมอพรีมใจดี แล้วก็ธรรมดาครับ อืม คือว่า โดยปกติครับ คนส่วนใหญ่จะมองว่าผมเป็นตัวประหลาด หรือไม่ก็เป็นอัจฉริยะครับ แต่ว่าหมอพรีมอยู่ตรงกลางครับ หมอพรีมมองผมว่าผมเป็นคนปกติ เพราะฉะนั้นความธรรมดามันจึงพิเศษสำหรับผมครับ